ตัวแรกของผมเลยนะครับ
เฟรม
ใช่ แล้วผมก็มี
เฟรมเล่นให้ดูได้ไหมฮะ
เล่นให้ดูได้ครับแต่แต่ว่ามันไม่มีเสียงนะ
มา
ข้างหน้านั่งหน่อยครับ ไม่ฮา
ครับ
เปย์เหลือเกิน
ตอนนี้กดไลค์ เล่นให้ดมหน่อยฮะแหม
แหมนึกถึงพี่สาวตันตั้งโกะจริงๆ
ทีเด็ดเลยนะฮะตัวนี้นี่เรียกว่ามามันมีหยาดเหงื่อมีความรู้สึกความผูกพันนะฮะ
เออ
กับของน้องเฟรมมากๆนะฮะเริ่มต้นที่กี่บาทดีครับ
แปดร้อยนะครับ
เป็นของเงินชิ้นส่วนนะเก้าร้อย
อ่า
สิบห้าบาทนะฮะเก้าสิบเอ็ดจุดห้า เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเองเหรออ๋อเอาตัวน้อยก่อนเก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ใครให้เยอะกว่านี้มีไหมครับ
อ่าได้เลย อ่า
แปดพันครับ
เก้าสิบสอง
มีไหมมีไหม
เท่าไหร่นะสองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งเจ๊บ้านบ้านขายเพชรใช่ไหมรวยมากเมื่อกี้ใส่ตังค์มาด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจับต้องผู้ชายคนนั้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวมุดหนีออกไปนะครับ
พันแกะสองพันเท่าไหร่ครับ สองหมื่น
โอ้
โอ้ไป
สองหมื่นหนึ่งไปแจ๊คขึ้นมาเลย
มีใครให้เยอะกว่าเจ๊ครับไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเฮ้ย
สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ด้านหน้าครับไอ้ยักษ์
พี่สองคนนี้เขาหัวกันมาปะเนี่ย ประมูลสองอ่ะพี่ข้างหลังยกมือแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่
สู้ไหมครับสู้ไหม
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
โอ้ ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่บิวให้เอง มามามา
อ่าพี่เสื้อเสื้อส้มครับผม ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นแล้วเอาใครสู้ไหม
ไอ้ยักษ์ ไอ้บ้า
โอ้โห
พี่ผู้ชายคนนั้นยอมเหรอครับยอมเหรอไม่ยอมเห็นไหมว่ามา
เดี๋ยวก่อน หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน คุณแฟนคลับรวยเนี่ย
อยู่หลังเลยวะ ด่าจังเลย เซ็งไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนผมซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันว่า มาเราจะนับแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณเท่าไหร่แล้วนะฮะ
คนไหนอะคนไหนอะลืมดูเลยอะ
เดี๋ยวขอดูตัวก่อนเดี๋ยวทุกคนจำหน้าเขาไว้เจ๊ หกหมื่น หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อย
ยี่สิบเอ็ด
มีใครให้เยอะกว่าเจ๊ชื่ออะไรน่าจะจำเจ๊ได้
เจ๊คนไหนครับ
อ่ะเจ๊ใส่แว่นครับเจ๊
เจ๊
ลุกขึ้นมาเลยครับ
เจ๊แก๊ปสู้ไหมครับ
เจ๊แก้มเหรอ
มีใครสู้ไหม
เจ๊ด้านหลัง
แสนสองโอ้โห ไม่ให้เยอะขนาดนี้
เฮ้ยบ้านที่บ้านนี่ไฟเอ่อโกง รัฐบาลป่ะฮะไม่รู้ไอ้คนนี้ฮะ หรือว่าค้าอาวุธเถื่อนนะฮะ
อ่าให้เท่าไหร่ครับให้เท่าไหร่ครับพี่ใส่แว่น เจ็ดสองหนึ่งสองหนึ่งสตางค์นะครับไม่ใช่บาท
เจ็ดสองหนึ่งสองหนึ่ง บาทเดบ้า เจ็ดสองหนึ่งกี่บาทวะเจ็ดสองหนึ่งสอง
เออ
เจ็ดหมื่น
ทำไมต้องให้มันสองพันหนึ่งร้อยอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
เลขเลขเลขหมาย
อ๋อ
อะไรนะ
โอเคเข้าใจตามนั้น
มันมีความหมายอะไรนะ
ผม วี ยี่สิบเอ็ดครับตอนประกวดครับ
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนที่ยี่สิบเอ็ดตอนประกวด
วียี่สิบเอ็ด
อ่า อ่ามีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
และสุดท้ายขอราคาสุดท้ายที่ใครจะให้กับพินตัวนี้นะฮะ
ได้พินน้องเฟรมนะ
ซึ่งน้องเฟรมจะเขียนพินบีบีสลักไว้ด้านข้างด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะไอ้เรื่องพินบีบีเนี่ย
แล้วก็พอเงินมันแตะหลักแสนปั๊บจะมีการหอมแก้มเฟรมทีหนึ่ง
โอ้โหสองข้างด้วย
สองข้างด้วยเอาเอาดิ อย่าให้น้อยหน้าที่อื่นนะครับ
มามาเท่าไหร่
มันเป็นแค่เศษเงินของพวกคุณเท่านั้นคุณโกงแป๊บเดียวก็ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่
เราเอาเงินไปทำบุญนะครับเราไม่ได้เอาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ปอนะฮะ เราทำบุญนะฮะ เงินทุกบาททุกสตางค์เราจะหักไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ล้อเล่นทั้งหมดเลยเราจะให้นะครับเอาไปทำ อี เอ็ม Ball นะฮะ
อ่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
And the last price อะไรฮะ
แปดสองหนึ่งสองหนึ่งครับ
แปดสองหนึ่งสองหนึ่งครับ
แปดสองหนึ่งสองหนึ่งนี่จะได้หอมแก้มไหมฮะราคานี้
อ๋อ
โอ้ยผมว่าแค่นี้
ไม่ถ่ายรูปคู่ไม่ถ่ายรูปคู่
แค่นี้จะเอาอะไรก็ทำเถอะจริง
แต่คนแรกแล้ว
อ๋อ
แปดหมื่นเนี่ย
โอ้ยแปดหมื่นจะหอมแก้มราคาแค่นี้เหรอแก้มเฟรมนะเฟ้ยแก้มเฟรมนะเฟ้ย เอาอีกหารกันดิหารกันดิหอมคนหนึ่งใช่ป่ะแล้วที่เหลือหอมต่อ ก็เจ๊มาคนหนึ่งเจ๊ป้าบเข้าไปที่เหลือก็มาเจ็บแก้มเจ๊ฮัลโหล
อ่ามีไหมครับ
ไหมฮะ
นับหนึ่ง
อ่าตอนนี้
เอ้ย
แปด
หนึ่งแล้วอะไรต่ออ่ะ
แปดสองหนึ่งสองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เออโถเคยทำด้วย
เคยทำด้วยเหรอ เคยช้าใส่ไป แปดสองหนึ่งสองหนึ่งครั้งที่สอง
เออ
แปดสองหนึ่งสองหนึ่งครั้งที่สองจุดห้า
เอาอีกเอาให้มันละเอียดกว่านั้นอีก
สองจุดห้า เยอะนะสองจุดเจ็ดห้า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหมแปดสองหนึ่งสองหนึ่งครั้งที่ สาม
มา
เชิญเลยเชิญเลย
เชิญเจ๊มาล็อกไว้ทีล็อกไว้
ล็อกไว้
ล็อกไว้ตอนนี้ตอนนี้เจ๊ก็ฝาบงฝาบ้านก็หายไปแล้ว
ครับ
พอได้พินพินของเฟรมไปแปะไว้แทนคือมันเป็นเรื่องของเรื่ รื่องนี้มันมันยอมกันไม่ได้อะในเรื่องของบุญของวาสนาเรายอมกันไม่ได้จริงๆดูจากชุดลายเสือของเจแล้ว
เออ
ที่บ้านต้องเป็นเจ้าของซาฟารีเวิลด์แน่เลยขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมรับอย่างดีเลยชนะท่าน เชิญรับครับเชิญรับครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณพี่ครับแป๊บแป๊บนะฮะ โอ้โหแสบตาพี่ มีเพชรหรือมีระบอฮะ ครับพี่แปดหมื่นแปดหมื่นนี่ถือว่าซับซ้อนมากกับการทำบุญใช่ไหมฮะ
คือแปด เอ เอ แปด
เอออ๋อคือมีคือทุกอย่างเนี่ยเป็นเลขแห่งฮวงจุ้ยแปดนี่คือแปดเลขต่อไปครับ
สองหนึ่งสองหนึ่งก็คือปีประจำตัวน้องอายุห้า
วี ยี่สิบเอ็ด นะครับอยากจะให้บอกความในใจอะไรกับน้องเฟรมหน่อยเป็นตัวแทนของแฟนคลับเฟรมเลยครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือเอ่อวันนี้เนี่ยเห็นน้องเฟรมก็ตั้งใจเอาพิณมาเนี่ยเพื่อที่จะมาเอ่อประมูลช่วยผู้ประสบอุทกภัยใช่ไหมคะ พี่พี่ป้าป้านะนะก็บ้านเฟรมก็ร่วมแรงร่วมใจมาสนับสนุนน้องค่ะก็ทำบุญต่อไป
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
อ่าขอให้ชาติหน้าเกิดมาอยู่บ้านใกล้ๆกันนะครับทั้งสองคนอ่ะ
สิทธิพิเศษอ่ะเดี๋ยว
ถ่ายรูปรวมกันครับถ่ายรูปรวมกันถ่ายรูปร่วมกันฮะสองคนนะครับมอบนะฮะมอบ เดี๋ยวขอถ่ายไปลงเว็บของฮอตเดี๋ยวผมขอบังหนึ่งวินาทีนะฮะ โทษนะฮะผมขอให้เห็นพินด้วยนะฮะหนึ่งสอง สวยงามครับ
โอเคครับกอดสักทีเดียวเฟรมผมขอละ
ขอสักสักสักทีสักทีอะ
เฟรม กอดสักทีเดียวเฟรมนะ
เดี๋ยว
กอด กอดสักทีคงหายคืออะไรอ่ะ
ครับผม มี คือคนคนไหนเป็นคนรวมกันฮะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณน้องๆแล้วก็แฟนคลับ
โอเค
เราก็ขอบคุณครับเราเดินทั้งวันเลยได้
โอเค
สามพัน กว่าบาทนี่มาคูณสอง สามทีแปดหมื่นเอาขอเสียงไปกับเฟรมหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ก็พี่ๆป้าๆนะนะบ้านเฟรมจะมอบพินอันนี้เนี่ยคือน้องเฟรมไป
คือต้องการทำบุญเท่านั้น
อยากจะให้น้องเอาไว้ฝึก
เอาไว้ฝึกต่อ
ในคอนเสิร์ตต่อๆไป
แน่นอนสิริพรอำไพพงษ์ featuring แน่นอน
โอ้
ได้ครับพี่ก็แค่ผมชอบกินพวกช็อกโกแลตนะฮะแล้วก็
เฮ้ย
ผมชอบเอ่อพวกรองเท้าผ้าใบ
กอดสักทีหนึ่งเฟรมกอดสักทีหนึ่งเอ้า
เฮ้ยก่อนทีนึงแปดหมื่นเว้ยเอาเว้ยผมขอสองพันครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้รวยๆรวยๆครับ
ขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมากๆอ่ะหลังเวทีเลยครับเราจะไม่ให้ไปไหน
เดี๋ยวหลังเวทีครับเจ๊ หลังเวทีครับหลังเวทีครับ เราจะล็อกตัวเจ๊ไว้
ครับ
อ่า
ครับ
เอา
ขอบคุณ
มาครับ